สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแม่แม่ FC ครับเสาเมื่อนี้บ่าวดินว่าสิไปหาหน่อไม้ครับก็เลยมาจอดรถนะครับ ลองเกียร์เบิ่งเห็ดเผาะมานี่ทีพี่น้องบ่าวดินเห็นเห็ดเผาะแล้วครับรอบแรกของปีเลยครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันมาลุ้นนำกันครับแม่แม่ครับ เอ้พี่น้อง เบิ่งคุณอ่ะ มีแต่หน่วยงามๆครับ มันพี่น้องครับ นี่ โอ้ย เห็ดเผาะนะครับเนี่ย รอบแรกของปีเด้อพี่น้องผม นี่ มันครับพี่น้อง ขนาดดินแห้งๆเนี่ยครับนี่ บ่าวดินก็บ่คิดว่าเพิ่นสิออกครับ พี่น้องครับ นี่ เคลียร์พี่น้องเคลียร์ ตรงนี้พี่น้องผม พี่น้อง เบิ่งนี่ครับ กำลังออกครับ เบิ่งครับ นี่ มันพี่น้องผม นั่น โอ้ยครับ แตก โม่โย่ให้เห็นเลยครับ งาน ครับพี่น้อง นี่ครับ สองดอก ดอกน้อยๆเพื่อนพี่น้อง อุ้ยยังแตกๆพี่น้องเพื่อนนี่ ปื๊ด ดอกน้อยๆเพิ่นมันกำลังสิขึ้นพี่น้องผม คุณน่ะ ปื๊ด โอ้ยเสียดายเด้ครับ ใส่ดอกเห็ดบ่ฮะนี่ ใส่
ตัวกัน
โอ้ย
เพิ่นยังได้สองอยู่
แต่สองสำคัญตัวล่ะไม่
มาหาเห็ดพี่น้อง
ผู้ชายก็ได้ เขาจะมาเนาะ
โอ้ยสวัสดีแม่ FC ครับ อันคนนั่นหลายก็เห็ด เห็ดออกบ่ทันตั้งแต่เป็นเสือหึงเขาก็งัดแล้ว
มันเดียวเขาจังนะ เขาจะฝ่าหม้อด้วย
มาพี่น้องเอ้ย หาเห็ดครับ
เนี่ย เห็นอีกแล้วดินั่ง
บ่าวบอยกับบ่าวหนึ่งอยู่ฟังผลผลบ่าวดอยกับบ่าวหนึ่งอยู่ฟังผล
เห็นแต่ใสเดียวนี่
บ่
นี่ดินี่นอกนี่
ใคร
เห็นล่ะเว้ยเพิ่นได้ดอกบักใหญ่พุ่นแม่
บ่าวโจ้ครับ
ดีครับ
พี่น้อยครับ
จ้า
มากลัวเห็ด
เคลียร์มึงโดน
ปากแดงน้ำเม็ดติล่ะ
เผาะครับ
ว่าเห็นเนาะ
คุณยายน้อยปากแดงครับ
ว่าเห็นเนี่ยตอนแรกเคลียร์ขืนตั้งเห็น
มันแตกๆอยู่นะ นั่นแหละ นี่อยู่นี่นี่ นี่นี่
อ๋อ โอ้ยไงฮะ
นะ มึงครับ นี่ แม่นบ่ครับนี่แตกๆนี่ ว้ายนาน เห็นแตกหมูย่ออยู่ อุ้ย เบิ่งพี่น้องนี่นี่ นี่ อุ้ย
เห็นแต่ว่า
แตกมองจ้องอยู่นี่ครับ นี่ มาข้างเงาพริกเก็ตจะเกาะอยู่ พี่น้อง มันเข้าตัวไหวบ่
แม่นบ่ บ่แม่นยอดหญ้าบ่
โอ้ยเฮ็ดพออีหลี <laughs> หนู
โอ้
ปนได้บ่ล่ะมันแต่ดอๆบักไงนึงมันกินโน่นก็ได้
แล้วมาจะตีสี่ผมมาจักนี่ ปาดดี
ได้พอปน
แต่พอปนอยู่
เบิ่งพี่น้อง พี่หนูคนสวยนะครับเนี่ย กินูนแดง
จ้า
แต่มาผู้เดียวบ่พี่หนู
บ่มาหลายคนอยู่จักหายไปไสเบิด
น้าแดงของหมอปนนะจ๊ะ
โอ้ยแบ่งจังไดฮอดเจ้าของกับปนบ่อิ่ม
คอยก็ได้กำเดียววะนี่ แต่ว่าเราคนที่นู่นพร้อมเด้
ที่นู่นก่อนเอาอยู่หั่นน้อยหนึงใช่แหละ
โอ้
แม่นหยังมันคือแตกพี่น้อง
แมน 100% แมน100%น่า
ป๊าดมาอยู่เลิกเถอะพี่น้องงัดขึ้นกันนะ
ใช่ละ
น้อย
มีหมูอยู่บ่
เอาพี่นี่
เอ้ย
สองดอก คือเกิดหน่อยแท้
นี่นี่นี่
แม่นดีบ่ ใช่
นี่นี่ครับขาวไปว่าเมีย
อุ้ยอีหลี พี่น้อง นี่นะ ดอกมันน่ะใหญ่ดอกครับ ฝนมีดอกมันสิใหญ่กว่านี้อยู่ครับ แม่นอยู่บ่นี่ นั่นอีหลีพี่น้อง นี่ แต่ดอกก็สิบ่ใหญ่ดอกครับ อุ้ยพอดีอยู่ครับ ครับ
ว่าแม่น
หรือเขาเจ้ามาตัวให้ด้วยบ่ อุ้ยอีหลี
นี่
ใส่ โอ้ย
โอ้ย
เอาเลยครับ
แต่ก็ได้ยาย ปลาก็ได้หลายเหรอ
อ้าว
ดอกนี้
ไอ้นั่นมันได้หลายมันบ่ไป
คน
ใส่
เอิ้นหมู่เอิ้นหมู่
นั่นดิ
นี่ปะ
เออนั่น
โอ้ยเสือมัน
นี่
ที่ดอก
แม่นดิบอกว่าแม่นนี่นาน
นี่
ยากขึ้นมา
เฮ้ย
โอ้ย
มีเครื่องมัน
ปัญหาเครื่องเขาได้หน่วยเพิ่นมาเอาหน่วยห้าว
เปล่าละซับเจ็ดขาดเครื่อง นี่ดิแม่นบ่นี่ เอาพี่อยู่บักเลือกหนึ่ง
เฮ้ย อยู่ใต้ไม้เด้องัดไม้ออกไหม
งั้นออกซอยกันดีลา
คือได้ดอกไงแต่ยายหน่อย
โอ้นี่ดิ
มันเนาะ
เฮ้ย
ปื๊ด อุ้ย ปื๊ดดอกบักใหญ่เลย ปื๊ด
อยู่ใต้ไม้งัดไม้ออกไหม อยู่ได้แข็ง
อุ้ย
เอามันไปทอดญี่ปุ่นบ่
เออ
คนเครื่องบ่มี เดี๋ยวด่าผมเด้อ
โอ้ย
ดูดอกบักใหญ่
หาเห็ดเพาะกับตดใหญ่หน่อยก็ได้
เห็นพ่อนแล้ว
โอ้
อยู่ของนั่น
เอาคั่วคั่ว
ใส่ว่าโจ้
เออดอกบักใหญ่
คนนี้เหรอเธอ
เกือบแล้ว
มาหาเห็ดเพาะน้ำกันแม่ๆซี่ครับ
ไงอยู่เด้อ
ใส่ล่ะ
ตัว เอาแมนดีเว้ย ได้อันนี้คอยยืนคล่อมไว้อยู่
เขาอุตส่าห์
คอยกองไว้แล้ว
เขาให้หาจังดวนเราบ่เอาสักทีนั่นดิ
ฮะ
คอยกองเลย
ให้แม่ ให้เบิ่งแน่
เขาให้โอกาสหา
น่ามาแย่งหัวอันนี้เฮาแล้ว
เป็นดินทรายเนาะ
แม่นดีบ่แม่นอยู่
แม่นอยู่บ่
แม่น
นี่ยังไปอยู่ในเหงา
นี่ดิอันนี้
แต่เพชรหมู
โอ้ดอกนี่ งามแท้
มันเหี่ยวบ่ได้ ไม่ได้มันเหี่ยวกูดอกว่ามันเหี่ยวใส่ผมด้วย
งัวมันเหี่ยวเสนียประจำมันก็เลยใหญ่เด้อ
อุ้ยมาดอกง่ายแท้
สองดอก
นี่เด็กแตกนี่
ก็จังได้หน่อยหาไปละจุดนี่มันคือมา
บ่มันอยู่ไต่มันอยู่ไต่อันนี้ มันอยู่ไต่อันนี้
พวกเจ้าหานี่
แม่นอยู่บ่ล่ะอู้
นี่
เนี่ยมือไปแล้วมือไปแล้ว
ใช่เหรอ
นาน
ปาดครัวพี่อีกเนี่ย
พี่
แต่บุ้ย คือบ่มีล่ะตรงนี้ คือมีแต่ตรงนี้
คนหมานกับหมาน หากินกับหมาน เอาบ่อย แต่สิพ่อปนเลยพี่น้อง
น้อย
น้อยอย่าฮะ
กู มันจุ่มหมอง
อุ้ย ปาดดอกไงเด้อ
เสียงออกทางนั้น
โอ้
ปืด
ย มารัดหน้านี่ดีเนาะ
อย่า
โอ้ย หยิบเอาของโม
ของข่อย
มันเสียขึ้นพอดีเลยเฮ้ย
มันคือหลายแถวหมองนี้มันคือบ่เบิดจะเถื่อ ลบไปลบมาอยู่
นี่ดีดอกนึงนี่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 
อย่า <laughs> เกือบแม่นบ่เห็น
เอ้ย
เอ้า เคลียร์ขึ้นมาเราก็บ่เห็นว่าติ
น่ะพวงไหนน่ะ
เปล่าเด้คน ญาติผู้อื่นญาติ
เอ้ย
นั่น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 
เออ
แม่นอยู่บ่
แม่นเดี๋ยวพี่
แม่นบ่โอ้ย
เฮ้ยพี่
เขาเกี่ยวได้มองนั่นนะเนาะ
เออ
แต่ก็เกี่ยวแล้ว
มาแย่งกันมั้งหันดิ เป็นข้าเป็นแย่งกันเฮ้ยใส่
หันเดหันขึ้นมาแล้วนั่น หันเดขาวๆเนาะแม่นบ่
แม่นดอก ไม่ดิ อยู่นั่นดิ นี่
อุ้ย
เอากวาดเบิง
สวยมาก
<laughs> ดอกน้อยๆนึงแตกบักใหญ่นึง
บ่สมจักสีดึกทิม
เนาะ เนี่ยแตกอีกบ่
หูยได้ไง เจอนี่นี่
เฮ้ย
ใช่ คอยกูไปเห็นโอ้ดอกมันเลยตอนนี้
นี่นี่
เนี่ย บัดดอกใหญ่บ่เห็นมาเห็นดอกน้อยเฮ้ย
นี่เอาตัวนี้ก่อน
ใส่
นั่น
ดูดู
ดอกนึง
นั่นบ่นี่
แม่นอุ้ยโป่ง
นี่ดอกนึง
อุ้ย
แวบเลย
เด้อ เบิ่งมันกิน
ตัวมันเน่า
อันนั้นมันกิน
เอาหนังมัน
เตี้ย
เออนี่เอาไปแกงใส่น้ำนัวนี่เอา
อืม
แม่นบ่เหรอ
ยายเอา
อืม
เออ
ก็บ่ไหวมันเป็นพันธุ์
บ่มันเป็นพันอยู่ข้างในมันถึงตัว
เตี้ย
พันมันก็อยู่ใจข้างในมันถึงตัวพันมัน
พี่น้องครับ
หันให้เผิงให้ปวก
เพิ่นบ่ทันได้ออกบ่ครับตอนนี้
นั่ง
คุณแม่เพิ่นมาหาเห็ดครับ
หา
ครับ อยากหากิน
แต่อยากไปกินมันเป็นหยังดอก
ครับ อันนี้บ่
ต้องถอยด้วยนะ
ดิ
โอ้ย
เนาะ
เอา
จ้า
เย้
ว้ายเขาเอามาไปล่ะ
เบิ้งเบิ้งสิจูเสียบบ่ เบิ้งสิจับมือ เนี่ยบ่มี
ขาด
อยู่ไหนนึง
เอ้า แม่นอยู่บ่ อุ้ยอีหลี โอ้
อุ้ย
โอ้ยไปเคลียร์ออก
อุ้ยทางนี้ดอกบักไงเนาะ
อืม
เนี่ย
นี่
อุ้ย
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 เยียบ
โอ้ยใส่ล่ะ
โอ้ย
ว่าเขาเจ้าเคลียร์จนแตกเบิดแถวนี่ บ่แม่นดอก
อ่า
เอาดิเคลียร์ออกพี่น้อง
ต่อหน้าต่อตาเลย ดอกเท่ากำปั้นนี่ มันเห็ดขอนทาง
อ๋อพี่น้อง หวานตูบหมูบ กินกับแกงหน่อไม้แซ่บๆพี่น้อง อีหลอกเบิ่งนี่
ม่วนพ่อมบ่แม่
เลยน้อย นี่ครับ
เข้าตาเข้าตาได้หน่อยสิแม่
มองดีๆนั่นผุมันมีเลย
นี่ดีนี่ดี นี่
ฮะ มันบ่แม่น
แม่นนี่นี่
เอา
แม่น
แม่นอยู่บ่ แม่นอีหลี
นี่จะมีดอกนึง
โอ้
นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง มาบุ
แม่น นั่น แม่นบ่มันห้อยข้วยบ่
ไม่ช่วยเหรอ
ว้าดอกนี้แม่คุณนะ ต้องกำปั้น
มันมีอีกอยู่บ่เคลียร์มันกันนะ
กำปั้นตุ๊กตา ไปเลยนะ ยายน้อยนี่
นี่เด้
เนี่ย มาล้างติ่งแล้วบัดนี้
เก่งเอาแล้วเนาะ
แต่จะตก
เจ้าจะซับ
อืม
ได้บ่ดอกบอกเขาว่า
อุ้ย
มันแตกบ่ลูกอ่ะ
มันแตกแม่
โอ้ โอ้
มันแตก
น้ำเดินดินมันผุ
ครับแม่แม่นบ่ล่ะเออแม่นอยู่
แม่นเกินเนาะมันมีอีหยัง มันลัดหนาเฮาเดี๋ยวนี้พี่
เออ แม่นอยู่บ่ท่านี่ มันนอโจดบ่
อ๋อ
โอ้ย
พี่จ้ะ อันนี้แม่นบ่สองอัน
เดี๋ยว เฮ้ยเคลียร์มันกันนะ แม่นอยู่ หมานหมานแม่หมานหมานครับ สาธุ นี่บ่นะ มาบ่คือเออแม่นอยู่แม่นอยู่
นี่บ่ตัวนี้
ไป
แม่นอยู่นี่ แล้วก็อยู่เลิกแท้ เด้อ
ไหน บูมันแมนอยู่บ่
ปืด
ดู
โอ้ยมีดอกเดียว
ดินทราย
นี่
แมนอยู่บ่
จัก
เนาะมันดินทรายอันที่
แม่นอยู่บ่แม่นอยู่
อุ้ยนี่มีแต่ดอกใหญ่ตัวนี้
อันนี้แม่น
โอ้ยเตี้ยเลยนี่นั่นพูดล่ะ
น่า
โอ้แบบนี้เอง
ครับ
มันได้แต่ดอกใหญ่ไหมทั้ง เฮ้ยมันก็แตกพญาพี่อยู่ลูก เออ โอ้เบิดละบาทนี่
แม่นเลย
ลงเพชรละ
ครับ
แล้วก็ได้อยู่ตัวเนี่ยคอยได้ไปนี่แหละพอได้
ได้พ่อปนครับ
เดี๋ยวพ่อบน
ดอกใหญ่อยู่ที่
ครับ
แตกบ่เดี๋ยวนี้
แต่
นี่ครับผมพี่น้อง ดอกแบบนี้สองดอก สาม คุณโจจะเบิ่ง คุณน้ำบอโจครับเอาโจน้ำบอโจเบิ่ง เก็บโอ้สามสี่ แอนบ่เป็น โอ้ย พี่อุ้ยโจ จะเบิ่งงัดขึ้นงัดขึ้น ฮะ โอ้ เดี๋ยวโทรมา เบิ่งครับผมพี่น้องครับ ดอกอะไร ดอกไงแท้
ไม่เงี้ยเอาอยู่เพื่อเอาไม่มีพวกของย่างขึ้นมาหาเรา
นี่
ปื
แม่นบ่
ด ปืด
อู้พี่
ที่ใส่
จ้าหยิบไปตั้งสองหน่วยบักใหญ่หนึ่งนี่ พูดน่ะปาดสองหรือสามไอ้
ครับ แม่สีครับ มารุ่นหมู่ครับพี่น้องเขาหนีเบิดแล้วตั้งแต่6 มื้อพุ่น เขากินออกจนไปอันนี้จนเป็นเสื้อใหม่เลย
เนี่ยอีแม่เห็นละดอกหนึง
นานมาแล้วมาแล้ว
แม่นบ่ล่ะแม่นอยู่ลูกมัน เอาไปเลย
นั่นเด้ดอกนึงแม่นี่นี่นี่
เขาไป เขาเฮ็ดต้นเงินเฮโคโคกับ ยายสีว่าไปเก็บเห็ดป้าคุณว่า
โอ้ยแม่เสียนี่อยู่เลย
ว่าบาเก่า มันก็ได้นะ
นี่ดิ นี่ดิอิหยัง
ใส่
แต่พี่น้อง แม่นบ่ครับนี่ นั่นอู้มาดอกใหญ่แท้ อู้พี่แดงดอกใหญ่ครับ นี่ดอกนึง นี่แม่นบ่พี่น้อง นั่น สามดอกแล้ว อุ้ยเอ้ยพี่น้องมองเลย มาโจ เห็นบ่ นั่น แม่นอยู่พี่น้อง
หุ่นดอกหนึ่งอยู่ข้างหลังน่ะเคลียร์มาอีกเอออีกดอกหนึงหุ่นดอกหนึงข้างหน้าเออ นั่นดิ
อู้
นี่บ่
นี่อยู่
แต่ว่ามันบ่แตก
บ่แตก
แตกอยู่แต่
พานางเฝ้าเฮ็ดก็ได้
สอง
อย่างนี้มันแม่นอยู่บ่นี่
สาม สี่คือจังดอกนึงอยู่นี่
มันเห็นมันก็เห็นเป็นหมู่
แบบนี้อันคันฝนตกใส่เพิ่นสิขาไปแวะหรอกเนาะ
นั่นอีหลี พี่เฮ็ดอยู่พี่ เฮ็ด
ที่พูดไว้
นี่มันสิไปนี่ป่าเฮ็ดมันสิไปจังซี่นี่ส่งมันนี่ นานปุ้ยดอก
ดอก
ปืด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 
ปั้นนี่
ปืดพี่ดอก
เห็นซีดนี่
ปาติโทโตทิทัง เห็นสองดอกเนี่ย
ว่าบอกแล้วสิมาแย่ง
เอ้าเอ้า
ต้องอยู่แถวนี่แหละวะ
แม่นบงใส่ลอยปานเป็นสินะ
อะไรจะเตะ
นั่นดิที่นั่นเหรอ บงบ่ขาดก็บ่เห็นเลย
นี่นี่นี่อยู่ใต้นี่ใต้
โอ้ยเป็นตะดอกไงเดี๋ยวเป็นสีดอกนี่ ป้า ปืด
นี่นี่นี่แม่นอยู่บ่
แมนแมนแมน แมนนั่น อ้าวนี่คืออะไร เนี่ยนี่ยังไง
นี่แม่นบ่นี่แม่นลูกบ่แม่นบ่แม่น บ่แม่น มันสิได้จักดอก
สอง
สี่
สาม ปื๊ดดอกเห็ดแม่พี่น้องปอกไป
สาม เอ้า โอ้ย ไปเสียบมัน ว่ามัน
ใส่คือจังจะคั่วอยู่นี่บ้าง นั่นดิ เอากาดเคิง
เอาปาดมันจะใส่
ปาดมันเจ้า
เอ้า เอาปาดมันจะใส่นี่
เจ้าปาดเคิงออก
นี่เด้ โอ้ย มีสี่ดอก ย่านบ่คู่กันกิน
โอ้ ปาดบ่ นะครับพี่น้อง เอาแม่นอยู่ตัวล่ะ อุ้ย สองดอกครับ สามดอก สี่ดอก ห้าดอก ไงเห็ดจ้า ดูซิ ดูซิ
บ่เบิ่งหัวมันล่ะ บ่ทาเฮา
เบิ่ง
เอิ้นเฮามาเบิ่งคุณแม่ คุณแม่เราไม่เห็น
แม่นบ่ อ้าว อีหลีตัวละ
อ้อมเห็ดห่ออัน
เบิ่งแน่นี่ นี่
ผู้เห็นก็เก็บเอาโลด ผู้บ่เห็นก็
โน่นๆ ว่ากัน
ใส่แกงใส่เห็ดครับ ของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับ เห็ดก็ได้ บ้านตูบโมบก็ได้ หัวหวายก็ได้ พอได้แกงกิน
โคตรหวาย
เอาเสียมสับเลย โอ้ย บ่ไหวแล้วเด้อ
เอ้ย มันแตกอยู่ตรงนี้ หาก่อน หาก่อน
นี่ พี่
โอ้ย พี่ ไอ้พี่
พี่ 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 สอง สาม สี่ โอ้ พี่น้อง คุณน่ะ
ได้เป็นกำเลย ได้เป็นกำเลย
พี่น้อง ตรงนี้ครับ แตกหมู่อยู่นี่พี่น้อง นี่ โอ้ย
ใส่ไอ้ปาด เดี๋ยว มันคือแตกคักแตกแน่
ถ่ายเอานี่
ปาด นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง
เห็น
นี่ดอกหนึ่ง
นี่พี่น้อง
บุ้ย บ่าวหนึ่งจะมาเบิ่ง เออ
ครับ เนาะ ผลงานการหาเห็ดเผาะหัวหวายดอกกระเจียวหวานตูบโมบของบ่าวดินกับบ่าวโจ
แต่ว่าหวานนี่หมู่ก็ได้แบบหลายเลย ก็สิไปปน
เห็ดเผาะพี่น้องเนี่ย
ได้อยู่
เห็ดเผาะใหม่ในรอบปีครับ
ได้เป็นเสือโลอยู่
เนี่ย ของบ่าวบอยกับบ่าวหนึ่งครับ
บอยแล้วได้หลาย
โอ้ ของคุณแม่แหล่ครับ
ได้บ่ได้
โว้ย ได้หลายปานนั่นตัว
ผู้ใดหลาย
ใส่ของพี่น้อย
ของแม่น้อยน่ะชนะเลิศ
เขาบ่เห็นเด้
เอามาเบิ่งแหน่พี่
ไปเอาเบิ่งว่าแต่ว่าเห็นเครื่องเก่าอย่าง
ป้าด อยู่ได้หลายเด้อ
พุ่นน่ะ
เพิ่นเอาไว้ข้างล่าง
เอาบ่มี
โอ้ย
เอามา
บ่ได้อีหลีแล้วเหรอ บ่ได้
ครับผมพี่น้อง
ครับ แม่เจ๊จันก็เอาเมียนำครับ
ได้ล่ะผู้ใดเอามาใส่
แล้วจะเอาไปออมใส่การเอากินมัน
บ่ได้เยอะมัน
บอยกับเบ้านึงครับ เห็ดเผาะครับ
นี่ครับ สิพากันกลับแล้วครับพี่น้องครับ
มันดอกงาม
ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณแม่ๆ เอฟซีทุกหม่องบ่อนนะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย